สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Web Level5 Channel กับเกม Etheria Restart กันอีกเช่นเคยนะครับหลักๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ Dungeon Farm นะครับที่เราเนี่ยจะต้องฟาร์มเพื่อที่จะหาเศษ Awakening ของตัวละครนะครับรอบนี้เนี่ยเราจะมาเป็นตัวบอสของ Sania ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับผมโดยหลักๆบอสตัวของ Sania นั้นในระดับ Inferno ก็ถือว่าค่อนข้างยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมแล้วตัวของเงื่อนไขในการเล่นบอสตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับทำทีมเอาไว้ประมาณไหนถึงจะสามารถเล่นผ่านได้ ถ้าพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับ
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ โดยหลักๆนะครับเอฟเฟกของบอสที่เราจำเป็นต้องรู้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเอฟเฟกกันเลยละกันนะครับผมตัวของเอฟเฟกแรกนะครับ HP Lock ทุกครั้งที่ Sania ทำการใช้ Ultimate Skill Force Heart มันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยโดนผนึก HP ไป 25%นะครับทำให้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะมีเลือดไม่ถึง 100%นะครับตรงเอฟเฟกนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ก็ถือว่าข้ามไปเลยละกันนะครับถัดมาเอฟเฟกที่ 2 ความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ทุกๆ1 debuff ที่ถูกสร้างบนตัวของ Sania นะครับศัตรูเนี่ยจะได้รับการรักษาลดลง 10%นะครับอันนี้คือเราไม่ได้ใส่ตัว heal อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรานะครับถัดมาตัวของสกิลสุดท้าย Will Fill นะครับสกิลนี้ศัตรูทั้งหมดจะมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกควบคุมนะครับผมหรือก็คือไม่สามารถ CC แก่เป้าหมายได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอฟเฟกในเรื่องของการลดเกจ turn ต่างๆ บนตัวของศัตรูจะโดนลดลงด้วย 60% ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเด้งเกจ turn ของอีกฝ่ายลดลงได้นะครับ หลักๆตัวของเอฟเฟกบอสจะมีประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตัวของเอฟเฟกบอสนะครับเขายังมีลูกน้องที่น่ารำคาญอยู่ด้วยนะครับผมอีก 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวของอายะนะครับที่จะคอยในเรื่องของการล้าง buff แล้วก็ทำการเร่ง turn ให้กับตัวละครนะครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยทีมที่ผมจัดมา แล้วก็เรียงลำดับไอเทมนะครับ ผมก็จะสามารถผ่านได้ 100% อยู่แล้วนะครับผมถ้าเราเนี่ยทำ stat ได้ประมาณนี้นะ เราจะต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง แล้วทีมที่ใช้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลักๆเลยนะครับทีมที่ผมใช้งานก็จะเป็นทีมมืดล้วนนะครับผมโดยมีตัว damage หลัก 1 ตัวนะครับจะเป็นเจ้าตัวของลิเลียมนะครับผมนอกจากนี้เองนะครับยังมีตัวละครตัวอื่นๆที่เป็นตัว support แล้วก็ debuff นะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของลิลลี่นะครับผมส่วนอีก 2 ตัวก็จะเป็นตัวของพลูมกับตัวเฮนริกนะครับ2ตัวนี้จะเป็น debuff ที่ช่วย boost damage ให้กับเราได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็บล็อกในเรื่องของ buff ต่างๆของศัตรูได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เอาเฮนริกมานะครับผมมันอาจจะทำทีมลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมานั่งห่วงในเรื่องของตัวของเฮลคิดเนี่ยทำการเปิดเกราะให้กับทีมด้วย หรือเจ้าตัวของเกรทำการ buff เพิ่ม cri rate ให้กับทีมแล้วมันจะซัดเราลงได้ง่ายๆนะครับผมรวมถึงกอคาดิแล้วก็อายะด้วยนะครับตัวของ stat ต่างๆนะครับค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัวของพลูมนะครับเราต้องทำอะไรไว้ประมาณไหนบ้าง หลักๆตัวของพลูมนะครับ shield ที่ผมใช้งานแล้วก็แนะนำเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของ Codex of Magic เลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill 3 ได้ทั้งหมด 2 รอบด้วยกันในการเล่นรอบนี้นะครับส่วนอย่างอื่นที่สำคัญมีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ1เลย ACC ทำไว้ประมาณ1นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะใส่ ACC เอาไว้ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับส่วนข้อ2นะครับผม speed ห้ามเกิน 184 เท่าที่ผมลองทดสอบดูแล้วนะถ้าเกิน 184 เกิน 185 เนี่ยมันจะมีลื่นค่อนข้างบ่อยเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเกจของเราเนี่ยมันก็จะไวกว่าเจ้าตัวของ Sania นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยจะเข้า turn ก่อน Sania ในรอบที่2นะครับแล้วทำให้ Sania ในบางครั้งเวลาที่เขาโจมตีปกติมาเขาจะล้าง debuff ก่อแตกออกนะครับถ้าล้าง debuff ก่อแตกออกก็คือลื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลด speed ลงมาประมาณหนึ่งแต่จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของ skill หนึ่งของเพื่อนๆด้วยนะครับ skill หนึ่งของผมเนี่ยอัพตัวของ skill Curse Field เป็น Level5 นะครับทำให้การลด speed มันเยอะกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลด speed ลงมาเยอะหน่อยแต่ถ้าหากว่าใครอัพไม่ถึง Level5 นะครับก็อาจจะสามารถเพิ่ม speed ได้ประมาณหนึ่งแต่ยังไงก็ใน turn ที่ 2 อย่าให้ตัวของ Sania เนี่ยมีเกจช้ากว่าตัวของพลูมของเรานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลื่นได้ง่ายเนาะโดยตัวของเซตที่ผมใช้จะเป็นตัวของ Swift Shot 12 ชิ้นนะครับเพื่อดึง speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ตัวของ Swift Switch อีกอันหนึ่งนะครับที่เพิ่ม speed แล้วก็ ACC ให้กับตัวละครนะทำให้ debuff เนี่ยมันจะไม่วืดนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ แต่ถึงแม้ว่าเราจะดึง speed ให้เยอะก็จริง แต่ก็อย่าให้เกินนี้ละกันนะครับ181 182 ประมาณนี้ก็คือโอเคละนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเซต Steep ห้ามใส่ครบ 8 ด้วย เพราะเดี๋ยวไม่งั้นศัตรูโจมตีมาใส่เราเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะมีเกจเด้ง แล้วก็มันจะแซงกับตัวของ Sania ได้นะครับมันอาจจะทำให้ลื่นได้ด้วย อันนี้คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญนะครับในเรื่องของการ fix speed นิดหนึ่งนะครับถัดมาตัวที่2นะครับตัวละครอย่างเฮลคิดนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ speed เยอะๆหน่อยนะครับโดยใส่เซตเป็น Swift Thrust 12 แล้วก็ Swift Smith 6 นะครับผมส่วน Bloodbath เนี่ยผมไม่มีตัวของเชลมาใช้นะครับก็เลยดึงอันนี้มาก่อน ถ้าใครมีฮาโลวีนนะครับก็ใส่ฮาโลวีนไว้ก็ได้ มันจะทำให้เราเนี่ยทำ ACC ได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็ debuff บอสได้นานขึ้นนั่นเองนะครับถัดมาตัวของลิลลี่นะครับผมตัวของลิลลี่เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตปกติทั่วไปเลย ที่เราใช้งานกันอยู่ในทุกๆบอสนะครับหรือว่าในทุกๆคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Swift Thrust Steep แล้วก็ Swift Smith เพื่อที่จะมาดึงเกจ turn ให้กับตัวของลิเลียมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตัวของลิลลี่เนี่ยอาจจะต้องทำ Steep ให้มันครบเซตนะครับเพราะว่าถ้าเราทำ speed ของลิเลียมไม่เยอะมากพอก็คือถ้าไม่ถึงบวกหลัง100นึงเนี่ยเราจะต้องทำลิลลี่ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงเกจให้ขึ้นมาให้เร็วนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยตัวละครตัวอื่นเขาจะฮิวตัวของ Sania ขึ้นมา เกินกว่าที่กำหนดนะครับ เราจะจบไม่ลงนะครับผมหลักๆผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับทั้งหมด 3 ตัวละคร ส่วนลิเลียมเองก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเหมือนกันนะครับผมเราจะใส่เป็นเซตอะไรตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ shell ที่เรามีแล้วนะครับ แต่ยังไงก็แนะนำเป็นไทเกอร์หยินนะครับผมไม่ควรจะเป็นตัวอื่น เพราะว่า shell ตัวนี้ boost damage ให้กับลิเลียมได้แรงที่สุด เท่าที่จะทำได้แล้วนะครับผมส่วนออฟไม่ว่าคุณจะเล่นเป็น Fully Momentum หรือว่า Fully Keen Eye นะครับผมรวมถึง Fully Edge ก็แล้วแต่นะครับผมว่ามีแบบไหน จริงๆแล้วใช้ Momentum อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ในเรื่องของการสร้าง damage จะแรงกว่า เพราะว่าในทีมเราเนี่ยมีตัว debuff ทั้งหมด6 debuff แล้วนะครับผม อย่างตัวของพลูมเนี่ย3 debuff นะครับผมเฮนริกอีก2 debuff 3 debuff นะครับผมโดยประมาณเนาะก็รวมๆกันก็5 debuff โทษทีนึกว่า6 debuff ตะกี้นะครับประมาณ5 debuff มันจะทำให้ตัวของโมเมนตัมก็สร้าง damage ได้สูงนะครับผมแต่ส่วนตัวผมไม่มีโมเมนตัมก็เลยใส่เป็น Keen Eye นะครับส่วน stat ที่ผมทำเอาไว้นะครับผมก็จะมี Attack นะครับผมรวมอยู่ที่ 3,500 นิดๆนะครับผมในตัวของ Attack นะครับ Cri Rate ทำยังไงก็ได้ให้ 100%ก็จะดีนะครับส่วนตัวทำไว้ 95 เปอร์เพราะว่า rune cri rate มันขาดนิดหน่อย ถ้าไปลดตัวของ cri damage หรือ Attack เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ damage ไม่พอ ผมก็เลยใส่ไว้ประมาณนี้แหละ ส่วน cri damage รวมกันก็จะอยู่ที่ 141 นะครับผมเป็น damage ที่ดีพอที่เราเนี่ยจะสามารถปิดบอสได้แล้วในส่วนของเซต Fury แล้วก็ Keen Eye นะครับส่วนใครใส่ Fury Momentum ก็ลองจัดการในเรื่องของ stat ดูนะครับว่า ATK ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ cri damage ประมาณเท่าไหร่ถึงจะพอที่เหลือก็ไปเติม cri rate ให้มันครบ100 เปอร์ก็ได้แล้วนะครับส่วนออฟที่ผมใส่ก็จะมี cri damage นะครับผมทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็เป็นส่วนของ cri rate 1 ช่องนะครับใน 3 แถวแรกก็พยายามเน้นในเรื่องของการเพิ่ม cri rate cri damage แล้วก็ ATK ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของ speed ด้วยนะครับลิเลียมก็ควรจะมี speed ประมาณหนึ่งไม่ควรต่ำกว่า 60 บวกหลังเนาะไม่งั้นเดี๋ยวตัวละครตัวอื่น มันจะขึ้นแทรก turn มันอาจจะทำให้เราร่วงได้ หรือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมาปิดบอสไม่ทันนะครับ หลักๆผมทำไว้อยู่ที่ 69 นะครับ อ่ะแต่ว่าอย่าให้เกินไปมากกว่านี้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะแซงตัวของพลูมด้วยนะครับผมก็เลี้ยงตัวของ speed ไว้ประมาณนี้แหละ 60 บวกบวกนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าช่วงจังหวะแต่ละจังหวะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในตัวของทีมนี้ที่ผ่านได้ 100%นะครับ ไปดูกันเลยเนาะ Sania เปิด buff มาก่อนนะครับผมตรงนี้เนี่ยตัวของพลูมมันจะโดนเด้งเกจขึ้นมาเนาะ ซึ่งทั้งพลูมทั้งเฮนริกเนี่ย speed เขาก็จะแซงตัวของเฮลคิดอยู่แล้วนะครับเฮนริกมาเปิดในเรื่องของการ block buff ก่อน ไม่ให้ตัวของเฮลคิดทำการเปิดโล่แล้วก็ตัวอื่นๆเปิด buff ได้นะครับ ที่เหลือตัวของพลูมก็ทำการกรอดแตก แล้วก็ใส่ตัวของ Curse Field ทำให้ศัตรูโดน damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ลด speed นะครับ จะได้ไม่ต้องเข้า turn ง่ายจนเกินไปลิลลี่ก็มีการดึงตัวของลิเลียมขึ้นมา ตอนนี้เฮลคีทำการปล่อย skill เปิดโล่นะครับ แต่ก็เปิดโล่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรา block buff ไปแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ที่เหลือลิเลียมก็ทำการแทงไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ประมาณ 240,000นะ damage ที่ผมทำได้ 240,000 208,000 206,000ประมาณนี้นะครับ 248 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ต่อให้ตัวของอายะนะครับผมหรือว่าตัวของ Sania heal ขึ้นมาเนี่ย ใน loop ที่ 2 ยังไงเราก็ปิดได้อยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็คือไม่ต้องห่วงอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการลดวงลบ buff อะไรไปนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวของเฮลคิสกับตัวของพลูมเนี่ย ก็จะทำการลบ buff เหล่านั้นออกไปอยู่ดีนะครับผมแล้วก็ debuff ใหม่ เนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเข้า loop นะครับอันนี้ลิลลี่นะครับผมขึ้นมาดึงเกจ ให้กับตัวของ <coughs> อ่ะโทษทีนะครับผมอ่ะดึงมาให้กับลิเลียมนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับผม Sania เขามีการ heal แล้วก็ลบ buff ไปใช่ไหม เราก็ทำการ debuff ใหม่เหมือนเดิมนะครับผมคือไม่ต้องกลัวว่าตัวของ debuff มันจะหายนะครับ เห็นไหมลำดับตัวของ turn มันก็จะเข้ามาประมาณนี้พอดีนะครับ นี่พลูมก็ทำการเกาะแตกใหม่ ถ้าในกรณีตะกี้ Sania เขาลบ buff ตัวเกาะแตกเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าเราทำ speed พลูมแซง Sania ไปเนี่ยแล้วเขาลบเกาะแตกออกเนี่ยโอกาสลื่นสูงนะครับ เพราะว่าจะจิ้มไม่ตายนะครับ อ่ะจริงๆปกติตรงนี้ก็คือ <laughs> เขาจบแล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนว่าจะ damage น้อยไปนิดหน่อย ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมตัวของลิลลี่ตีธรรมดาไป ลิเลียมก็ตาม follow up จบได้อยู่ดีนะฮะ แต่ตามปกติก็คือ damage ของผมเนี่ยจะจบอยู่ที่2 ulti อยู่แล้วนะครับ ตามปกติ แต่อันนี้ก็คือตอนที่เราให้ดูเนี่ยมันอาจจะมีเบาลงไปนิดหน่อยนะครับ อ่ะตรงนี้เองก็ถือว่าสามารถผ่านได้ 100% อยู่แล้วนะครับผมสำหรับทีมทีมนี้เนาะ แน่นอนว่าตัวละคร Sania ตัวนี้หลังจากที่ awake มาแล้วเนี่ยตัวละครจะค่อนข้างเก่งมากๆในเรื่องของการ heal แล้วก็การล้าง buff นะครับจะค่อนข้างเหมาะกับทีมถึกเป็นอย่างมากเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถือว่าถ้าหากเพื่อนๆฟาร์ม Inferno ไหวเพื่อนๆก็คงจะสามารถฟาร์มในส่วนของดันนี้ แล้วก็สามารถอัพตัวละครขึ้นเป็นระดับ SSR ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมจะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถทำตัวละครตัวนี้ไปเล่นในคอนเทนต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Etheria Restart กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน